โทรทัศน์รัฐสภาร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ กับสารคดีที่น่าติดตามชม ธรรมชาติ เทคโนโลยี วิถีชีวิต ศิลปะ วัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ และหลากเรื่องราวที่น่ารู้ ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีทางโทรทัศน์รัฐสภา